สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map Pizza Tower เหมือนเมื่อวานนะคะ เราเล่น map นี้ก่อน เราชอบ เราไม่รู้ว่าเราจะเล่น map อะไรนะคะทุกคน เราก็เลยเข้ามาใช้ shift lock ดีกว่าเนี่ยมันตก นี่นะคะ มันอาจจะค้างๆนิดหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไปทางไหนอะ เพื่อนรู้ไหม เพื่อนตก ปึ้ง เราก็ต้องกระโดดมาทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะนะคะ เพื่อนมันก็ค้างๆ ตก โอ้ไม่เล่นแล้วแบบนี้ ออกก่อนออกก่อน โอ้ย มันค้าง โอ้ชอบค้างแบบนี้ ทำแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเคไม่ค้างแล้ว เราเล่น map ไอศครีมก่อน เมื่อวานเราลืมกดถ่ายคลิปไอศครีมนะคะ เราก็เลยต้อง ทำให้เพื่อนตัวเหมือนฉันเลยอะ
นะตอนนี้
โอ้เพื่อน
เรากำลังอันนี้อยู่
ชุดสีแดง แดง ไม่เป็นไรตกเล่นใหม่ตกเล่นใหม่
ตัวละคร
โอ้ย
เธอ เธอกระโจมาเล่นหอคอยนรกเราเข้าไปตามมันดีกว่า
เสียงพี่เรานะคะเมื่อกี้ เจ้
หืม
กดไลค์คลิปน้องด้วยนะ ถ้าฉันโพสคลิปแล้ว โอเค เมื่อกี้เราคุยกับพี่นะคะทุกคน
ใช่
แล้วเราก็กระโดดกระโดดจนกว่าเราจะชนะนะคะ เมื่อวานเราลื
โอ้ยตาย
มกด กระโดดเราก็เลย เอ๊ะ เราลืมกดปุ่มเปิดถ่ายคลิปเราก็เลย
ตาย เฮ้ยนะมันนรกจริงอ่ะ เออ
ไม่ได้ถ่ายไอศครีม เราก็เลยว่าจะมาถ่ายไอศครีมใหม่
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าเสียงเราจะ
กาโซ่มันไม่ชอบเล่นกับเราอ่ะ yes yes เออเราออกแล้ว
น่าจะชนะ
ว่าเล่นเออใช่ไหมโคตรยากอ่ะ ว่าเล่นเล่น Brookhaven ป้าเดี๋ยวเราจะเชิญในกัสเข้ามา
น่าจะชนะแหละ เราจะถ่ายคลิป Brookhaven ด้วย
ได้มา
เจ้
ฮะ
ถ้าน้องถ่ายคลิปอันนี้เสร็จอะน้องขอถ่าย Brookhaven ด้วยนะ
ก็ได้ตามใจ
โอ๊ยตก มีพี่แล้วชอบพูดแบบนี้ก็ได้ตามใจ เราเล่นเกมนะคะทุกคน
เชิญเพื่อน
ก็ขออภัยด้วยนะคะที่กรีดเสียงดัง แล้วก็ไม่รู้ว่าเรากรีดทำไม เพราะว่ามันจะ ตก นี่ไงสาเหตุแบบนี้ ถึงว่าเราไม่ชอบตก หรือว่าเราชอบตก ก็ว่างั้นแหละ ปึ้ง ปึ้ง เราเล่นคนเดียวเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าพี่เราเล่นกับเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราให้อภัย ถ้าคนถามว่าให้อภัยเพื่อ แล้วถ้าคุณผลักเพื่อนล้มแล้วเพื่อนให้อภัย ถ้าเพื่อนคุณไม่ให้อภัย คุณจะรู้สึกยังไง โอ้ย ตกอยู่ได้เนาะ โอ้คนไม่ใช้ชิปล็อกแหละ โอ้ย โอ้ยอย่า
กัดมันไม่เข้ามา
เรา เดี๋ยวน้องเล่นด้วยก็ได้นะ แต่ว่าขอเล่นแบบนี้ก่อน <laughs> แล้วก็กระโดดไต่ๆไปเลย วันนี้ก็ ปกติดีไม่เป็นไร ยากนะทุกคน เราใกล้ถึงแล้วอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าใกล้หรือเปล่าอุ้ยใกล้จริง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบ Brookhaven กันต่อนะคะทุกคน นี่ ค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคทุกคนเมื่อกี้แม่เราเรียกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นกับพี่
โหลดกันแล้วโหลดมาแล้ว
อ้าว อืม
อะไรไงมีไอ้นั่นแน่มีไอ้อะไรนะ ไอ้ ช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตอันหนึ่ง อืม
ป๊าลืมมาฝั่งนี้เฉย ป๊าเดินไป โอ้
ไอ้นี่
ย
ที่โอกีชอบอะที่เป็นซองยาปลาหมึกอะ แม่ฉีกมาพ่อเอามาเทกองให้แม่พอดีเลยไอ้เจเลิกถือไอ้นี่เด็กๆชอบคนอื่นเขาก็เลือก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 เอาทีละคนละถุง
อืม นี่ได้แล้วค่ะทุกคน
แต่ทีของแม่แม่เลือกเอาไว้ในแต่เมื่อกี้เขาบอกแม่จะซื้อ
แล้วก็ตัวเรานะคะ ใส่ชุดนอนอยู่เลย หาบ้านก่อน เจเจ บ้านเจอยู่ไหนอ่ะ
เขียนมาได้ข้างบ้านเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊ไปบ้านหลังที่16นะ
16เหรอ
เอ้ย ไม่ใช่17สิ เอ้ย12 12สร้างบ้านอันนี้ก็แล้วกัน
เราแต่งตัวอยู่
โหแบนไม่ได้แป๊บนึง กรุณารอโอ๊ย
บ้านหลังที่เช่นอยู่บ้านหลังที่12ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ไปบ้านหลังที่ 12
ฮ่าเพื่อนตายแล้ว
ชาร์จให้ลูกก่อน
หนูงง หนูชาร์จแบตแล้วทำไมแบตมันลดอ่ะ
แบตอันไหน
แบตหนูอ่ะ
เครื่องนี้เหรอ
ใช่เครื่องโทรศัพท์นะ หนูจากมัน
อ่ะ
39แล้วมันก็40 41แล้วมันก็ลดเหลือ39แล้วมันก็เหลือ36แล้วอ่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ขอเบอร์
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะลูก แล้วมันขึ้นรูปสายฟ้าอยู่
ช่วยกดให้วายไทยมันขึ้นมาห้องหน่อย
อือฮึกดแล้ว
กดแล้ว แล้วแบบที่กระโจ้มันสัญญาไว้ว่าจะชวนพวกเราเล่นเมื่อวานไหน เนี่ยจำสัญญาของมันไหน ไหน ใช่ไหมวาเลนไทน์ใช่ไหมเมื่อวานมันจะชวนเราเล่นเกมอยู่เลย
หรือจะทำแบบนี้
บิดชิมครีมและจุ่มนม
เออแต่ว่ามันไม่ชวนเราเล่นไง ดู
มาเอาแฟบไปข้างนอกยัง
โอเคแค่นั้นแหละ
น้ำยาล้างจานอ่ะ
ป๊าป๊า
เราไม่เล่นน้อง
ฮะ
ป๊าป๊าดู ป๊าป๊า
ชวนเล่นเกมดีๆไม่ยอม
เฮ้ย ทำอะไร
อ่ะ แปลงร่างโอริโอกันอ่ะ
เราแต่งตัวเสร็จเราจะออกแล้ว
ทุกคน
ไม่ใช่
หืม
ไม่แต่งตัวเสร็จที่จะออกแล้วนะ
เออ
เราออกแล้ว
ทุกคนเราว่าเราไปซื้อของก่อน
ก็เราไม่มีอารมณ์เล่น
ไปไหนดี
ถ้าเราไม่มีอารมณ์เล่นเราจะบอก เล่นให้มันเข้าใจ
ไปห้างก็แล้วกัน เปลี่ยนชุดก่อน
เออนั่นแหละมันจะอร่อยนะ
เออเราไปเล่นใหม่ยิงปืนคนเดียวก็ได้
พ่อกินหมด
เราหนึ่งหนึ่งกับเธอเราหนึ่งเธอเราหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนแล้วนะ
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเราหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนไป
มันมี
อยาก
แล้วอ่ะ
อยู่อันเดียวเพราะว่าแบ่งกันดูดเอาลูก
กินเลยนะ
ไอ้น้อง
เดี๋ยวย่าแกะให้หน่อย
เช่นไม่กินก็ได้เช่นไม่เป็นไร
น้องกิน
อ่าแบบนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ
มันมีเยอะอยู่เอ้ย <laughs> ตลก
เข้าแล้ว
ไปทางไหนดีขับรถไม่คล่อง ขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะคะทุกคน
เราเข้าไปแล้ว
ทุกคนเราชอบรถนี้มากเลยไม่รู้เป็นอะไรกับรถนี้ ไอคนเนี้ยปึ้งเขาอะ ไม่รู้ว่าจะมีคนปล้นบ้านเราหรือเปล่าปล้นก็ช่างเขาไป
เธอเข้าแล้วเธอก็รี Roblox ใหม่สิ
ไม่รู้ว่าไปห้างหรือเปล่า ห้างก็ไม่ซื้ออะไรหรอก ไปเล่นน้ำ
เล่นอะไรกันน่ะ ย่าก็จะเล่นด้วย
<laughs> ล็อกรถก่อน ล็อกรถยังไง ล็อกรถยังไงอะ
เราก็ออกมาบอกแล้วเข้าใหม่สิแล้วเธอก็ทำไม่ดี
โอเค โอเค งั้นเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะคะทุกคน
เอ้าไม่รับสายนี่
ไม่เอาเดี๋ยวเราค่อยเชิญ
โอเค
พระเจ้าโทรมาหนูต้อง
เดี๋ยวเราเชิญก็ได้เดี๋ยวเราเชิญอะ
ปึ้ ง โอ๊ยเจ็บ
เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญ
เราไม่น่าทำ อุ้ยเด็กคนนั้นไม่น่าไว้ใจ เปลี่ยนเสื้อดีกว่า ใส่เสื้อตัวนี้เล่นน้ำ
แป๊บนึงนะว่าอะไร
เจ้านาย
ไปที่ลับดีกว่า
เดี๋ยวเราเชิญ มาเล่นอ่ะเราเชิญเธอแล้วเราเชิญเธอแล้ว
มองไม่เห็นเลยแต่เราก็เห็นอยู่ละ โอ้ยตรงนี้น่ากลัว มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ถือว่าเรากลับมาทางเดิม ขอตัวช่วยก่อน ไฟฉายอยู่ไหน บ๊ายบาย